สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pattaya City News การรายงานข่าวสารจากเมืองพัทยา เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ นายกเมืองพัทยาชี้แจงความคืบหน้าเกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารจอดรถสำหรับตลาดจำหน่ายสินค้าของฝากเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว คาดว่าแล้วเสร็จไม่เกินปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สืบเนื่องจากเมืองพัทยาได้มีโครงการก่อสร้างอาคารจอดรถสำหรับตลาดจำหน่ายสินค้าของฝากเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวบริเวณตลาดลานโพเพื่อขยายพื้นที่จอดรถให้เพียงพอต่อจำนวนนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ ซึ่งได้มีการประกาศประกวดราคาพร้อมกับการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนไปเรียบร้อยแล้ว ด้านนายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยาชี้แจงว่าขณะนี้เงื่อนไขของที่ดินเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการขอเปลี่ยนวัตถุประสงค์การขอใช้ที่ดิน และในเรื่องของการตรวจแบบจากสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ชลบุรี หรือการพิจารณาเงื่อนไขอื่นๆ ได้มีการตรวจสอบจากกรมธนารักษ์ครบถ้วนแล้ว สำหรับขั้นตอนต่อไปเมืองพัทยาจะดำเนินการเซ็นสัญญาจ้างกับผู้รับจ้าง เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ดำเนินการก่อสร้างทันที เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้มีที่จอดรถสะดวกสบาย ปลอดภัย สามารถแก้ไขปัญหาจราจรติดขัด มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังเป็นการขยายโอกาสทางการค้า และการลงทุนให้สูงขึ้น ส่งเสริมลานโพให้เป็นสถานที่นันทนาการ พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นสถานที่ออกกำลังกายสำหรับประชาชน ที่อยู่อาศัยบริเวณชุมชนนาเกลือ และพื้นที่ใกล้เคียงให้ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวให้มีที่จอดรถสะดวกสบายและปลอดภัยค่ะ และนี่เป็นหนึ่งข่าวดีนะคะ ที่เมืองพัทยาค่ะได้เตรียมลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ เพื่อร่วมกันบูรณะวังสามเซียนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้การศึกษาวัฒนธรรมไทยจีนค่ะ เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่วังสามเซียน ร่วมกับคณะผู้บริหาร มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถาน ในการพัฒนาพื้นที่บริเวณดังกล่าว ให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณชน นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยากล่าวว่า หลังจากที่ได้มีการปรึกษาหารือ เพื่อหาแนวทางร่วมกัน และศาลได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนั้น เมืองพัทยาจะดำเนินการลงนามบันทึกข้อตกลงกับมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถาน เพื่อพัฒนาวังสามเซียน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้การศึกษา และแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมไทยจีนซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์ในการใช้สถานที่ที่มีสิ่งปลูกสร้างที่ยังคงสภาพดีอยู่ โดยให้ทางมูลนิธิมาช่วยดูว่าสิ่งปลูกสร้างที่มีอยู่นั้น สามารถนำมาปรับใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ซึ่งการพัฒนาพื้นที่บริเวณดังกล่าว จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณชน และองค์กรการกุศลต่อไปในอนาคตค่ะ ค่ะอีกไม่นานนะคะ เมืองพัทยาของเราก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มอีกหนึ่งแห่งนะคะ เรามาต่อกันที่กิจกรรมดีๆที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ กับงานเดินกินถิ่นนาเกลือปีที่ สิบสอง ทุกเสาร์อาทิตย์ยาวๆ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเมืองพัทยาจัดงานเดินกินถิ่นนาเกลือ ตลาดโบราณรวมของกินแสนอร่อยครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่กลับมาอีกครั้ง หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และลอกใหม่คลี่คลายลง เริ่มแล้วทุกเสาร์อาทิตย์ยาวๆ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเป็นเวลา แปด สัปดาห์ บริเวณป้อมตำรวจนาเกลือถึงสะพานยาว ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่นของตนเอง ผ่านกิจกรรมหลากหลาย ทั้งชิม ช็อป แชะ แชร์กันอย่างเต็มอิ่ม มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป อาหารทะเลสดๆ อร่อยๆ อาหารชุมชนท้องถิ่นแบบโบราณ ที่แสดงถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของชาวทะเลได้เป็นอย่างดี พบกับการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมไทย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับการแสดงคอนเสิร์ต จากนักร้องลูกทุ่งเสียงใส สาวสุดสวยสุดเซ็กซี่ ลำไยไหทองคำ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินเพื่อชีวิตในตำนาน พงศิษฐ์คัมภีร์ พร้อมเชิญชมการขับร้องเพลงตามแนวเพลงไทยของชุมชน แนวเพลงลูกทุ่ง ลูกกรุง เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมไทย เพื่อควรค่าแก่การอนุรักษ์ค่ะ ค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชิญมาเที่ยวงาน Car and Coffee Club Thailand ณ แหลมบาลีไฮ พบกับอาหารเครื่องดื่มมากมายในรูปแบบฟู้ดทรัคที่สำคัญนะคะ ขอความร่วมมือทุกท่าน สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกเคหสถานค่ะ และข่าวดีสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนที่เดินทางมาพักผ่อนในเมืองพัทยา ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของที่จอดรถกันแล้ว เมืองพัทยาได้จัดทำเลนจอดรถบริเวณถนนสายชายหาดพัทยา สามารถจอดได้ในหนึ่งช่องจราจรฝั่งเลนขวาได้ตลอดแนวค่ะ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวชายหาดพัทยาค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวประชาสัมพันธ์จากเมืองพัทยาค่ะ ท่านสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของเมืองพัทยาได้ทางแฟนเพจ Facebook PR Pattaya หากมีความประสงค์ต้องการแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พัทยา ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือพัทยา Contact Center หนึ่งสามสามเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ดิฉัน นางสาวณชาไตรพิพัฒน์ ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์รายงาน สวัสดีค่ะ